สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเสียชีวิตแล้วแห่อาลัยแม่หนิงแม่ดร.เป็ดเหยื่อคดีแพรวาจากไปอย่างสงบย้อนกลับไปสิบปีที่แล้วหรือเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ห้าสาม กรณีนางสาวอรชรเทพหัสดินณอยุธยาหรือแพรวาเก้าศพขับรถเฉี่ยวชนรถตู้โดยสารบนโทเวส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเก้ารายหนึ่งในนั้นคือดร.ศาสตราชาวเที่ยงหรือดร.เป็ดนักวิทยาศาสตร์ประจำสวทช.และความทุกข์นั้นก็มาตกที่นางถวิลชาวเที่ยงหรือแม่หนิงผู้เป็นแม่ของดร.เป็ดที่เสียลูกชายเสาหลักของครอบครัวไปโดยอาชีพของแม่หนิงก็คือร้อยพวงมาลัยขายกระทั่งเดือนสิงหาคม หกสอง คดีดังกล่าวก็ได้สิ้นสุดลงหลังได้มีการจ่ายเงินให้กับผู้เสียหายทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด รายเป็นเงิน สี่สิบสอง ล้านบาทล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ใช้ทวิตเตอร์ติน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 ล้านล้านภาคได้ทวิตระบุว่าเช้านี้ข่าวร้ายแม่หนิงเสียชีวิตแล้วทราบเบื้องต้นว่าแน่นหน้าอกแม่หนิงเป็นแม่ค้าขายดอกไม้เป็นแม่ของดร.เป็ดนักวิจัยสวทช.ที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในคดีรถตู้แพรวาแม่หนิงเคยบอกไว้ว่าตั้งใจเรียนนะเงินยังไงพ่อแม่เขาหามาให้จนได้ลำบากเขาก็หามาขอให้แม่ไปสู่สุคติครับหลังจากนั้นก็มีคนเข้าไปแสดงความไว้อาลัยจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ